เฉลยข้อสอบ 9 วิชาสามัญชีววิทยาข้อที่ 22 นะคะ ข้อที่ 22 ถามว่าในขณะที่ไส้เดือนกำลังเคลื่อนที่ดังภาพ กล้ามเนื้อตามยาว กับกล้ามเนื้อวงในบริเวณ A ที่เป็นเส้นปะเนาะและ B ที่เป็นเส้นทึบจะอยู่ในสภาพใดตามลำดับ เด็กๆก็จะเห็นว่ามีการเคลื่อนที่เนาะในที่นี้ก็จะมีส่วนหัวกับส่วนหางนะคะ ก็จะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ เรามาดูเทียบกับรูปนี้ได้เลย หัวกับหาง ดูทิศทางการเคลื่อนที่ของไส้เดือน เราจะเห็นได้ว่าในที่นี้เนาะ ไส้เดือนเนี่ยค่ะ หัวอยู่นี่เนาะ ทิศทางการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแบบนี้ จะสังเกตว่ามันจะมีการยืด แล้วก็คลาย นี่ไง ขอโทษ ไม่ใช่ หด แล้วก็คลาย หด แล้วก็คลาย เนาะ ไปเรื่อยๆ ก็เป็นการเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะคะ คราวนี้มาดูกล้ามเนื้อ2แบบ มีกล้ามเนื้อตามยาวและกล้ามเนื้อวง ในส่วนของกล้ามเนื้อตามยาวเนี่ย ในส่วนกล้ามเนื้อตามยาวจากโจทย์เนาะ ก็จะเป็นในส่วนของสีส้ม นี่สีส้มตรงนี้นะ เห็นไหม สีส้ม นี่เป็นกล้ามเนื้อตามยาวนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของกล้ามเนื้อวง โจทย์ให้เป็นสีฟ้าตรงนี้นะ ไม่ใช่โจทย์ให้เป็นสีฟ้า ในรูปนี้เป็นสีฟ้านะคะ คราวนี้ยังไงต่อ เหมือนกันเลย การทำงานของกล้ามเนื้อเนี่ยค่ะ ก็เกิดแบบตรงกันข้ามกันเนาะ ในที่นี้ค่ะ ดูในส่วนของจากรูปนะ เด็กๆจะเห็นว่ากล้ามเนื้อตามยาวเนี่ย เส้นเล็ก เห็นไหม เส้นเล็ก มีความแบนบาง ถามว่าทำไมมันถึงแบนบาง เพราะมันเกิดการคลายตัว ส่วนกล้ามเนื้อวงก็จะตรงกันข้าม ถ้าอันนี้คลาย อันนี้ก็ต้องหด นี่คลาย ตรงนี้ก็หดนะคะ และยังไงต่อ ในส่วนของในรูปนี้อีกรูปหนึ่งเนาะ อันนี้เทียบได้กับเส้นปะ A นะ จากในโจทย์นะ แล้วก็ในส่วนนี้เราเหยียบขึ้นไปข้างบนก็ได้ จะได้เห็นชัดๆ เห็นไหม เส้นปะ A แล้วรูปนี้ก็เราจะได้เทียบเส้นทึบ B นะ เส้นทึบ B เด็กๆก็จะเห็นว่าเหมือนกัน ในส่วนของกล้ามเนื้อตามยาวเนี่ยจะหนาและเห็นชัด เพราะฉะนั้นถ้ามันเห็นชัดก็จะเป็นการหด กล้ามเนื้อตามยาวเนี่ยแบนเลยค่ะ คราวนี้นี่ก็จะต้องคลาย เรามาดูพร้อมกันโจทย์อยากได้ว่าบริเวณ A และ B เทียบกับในรูปนี้เลย ในส่วนของ A นะคะ ที่เป็นเส้นปะ เขาถามกล้ามเนื้อตามยาวอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเราก็ดูแค่กล้ามเนื้อตามยาว กล้ามเนื้อตามยาวต้องเกิดการคลายตัว คราวนี้ไปต่อ บริเวณ B เขาถามแค่กล้ามเนื้อวง circular muscle ในที่นี้เนาะ กล้ามเนื้อวงก็จะต้องมีการคลายตัว กล้ามเนื้อวงไม่เปลี่ยนแปลงนี่ไม่ใช่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นในที่นี้ข้อนี้ไม่ยากเท่าไหร่นะคะ ตอบข้อ 4 ได้เลย การทำงานของกล้ามเนื้อในไส้เดือนดินเนาะ ไส้เดือนดินเป็นพวกหนอนปล้องเนาะ แอนเนลิดานะคะ ตอบข้อ 4